สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจสซี่ก็มาทำกระทงที่โรงเรียนค่ะ และตอนนี้นะคะเจสซี่กับเพื่อนๆนะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คนแรกชื่ออะไรคะ
ชื่อวิวค่ะ
น้องวิว อันนี้กระทงของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะ <laughs> ชะเอม อันนี้ของชะเอมนะคะชะชะเอมทำชะชะเอมไม่ค่อยเก่งงานฝีมือเนาะไม่เป็นไร แต่ก็ทำได้นะคะ ชื่ออะไรคะ
น้องยิ้มค่ะ
น้องยิ้ม น้องยิ้ม อันนี้ของน้องยิ้มนะคะ แต่ว่า ไอ้ตรงเทียนเนี่ย มันปักไม่ได้เนาะ เดี๋ยวหาหาเหมือนของเจสซี่นะคะ แบบนี้นะ เออ เอาแบบนี้มาใส่นะคะ และอันนี้ก็เป็นของเจสซี่ค่ะ
แม่จอที่บอกว่าจะทำไมเหรอ
และนี่นะคะก็เป็นกระทงนะคะ ที่เจสซี่ทำกับเพื่อนๆที่โรงเรียน อันนี้อยู่ห้องเดียวกันไหมคะ
อยู่ห้องเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกันหมดเลย แล้วทำไมน้องยิ้มตัวสูงกว่าเพื่อนล่ะลูก
ตอนเด็กๆแม่ให้กินนมเยอะ
แม่ให้กินนมเยอะใช่ไหม แล้วคนตัวเตี้ยๆนี่ล่ะ กินนมน้อย ใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วแม่ขอถามก่อนทำกระทงยากไหมคะน้องวิว
ก็ ง่ายค่ะ
ทำง่าย ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ
ค่ะ ก็เลยออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วใครสอนทำกระทงกันคะ
เออแม่ค่ะ
คุณแม่สอนทำ อ๋อ มาที่โรงเรียนคุณครูไม่ได้สอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ เราเรามีไอเดียของเราอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า ชะเอมล่ะคะ
แม่ไม่ได้สอนค่ะ
อะไรนะคะ
แม่ไม่ได้สอน
ไม่มีใครสอนหนูเลย
แม่ไม่มีเวลาค่ะ
แม่ไม่มีเวลา แล้วที่โรงเรียนคุณครูสอนไหมลูก และอันและอันนี้หนูได้ไอเดียมาจากใคร
คิดเอง
คิดเอง คิดเองได้ขนาดนี้ โอเคแล้วนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีฝีมือในงานงานประดิษฐ์อะไรพวกนี้นะคะ แต่ก็โอเคแล้วนะเชเอมนะ น้องยิ้มล่ะคะ ใครสอนทำลูก
คุณแม่สอนค่ะ
คุณแม่สอน โอ้โห ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเคแล้วนะน้องยิ้ม ใช้ได้นะคะ เจสซี่ใครสอนทำคะ
ทำเอง
ทำเองพ่อแม่ก็ไม่ได้สอนหนู ใช่ไหม เออ แม่นึกว่ามาโรงเรียนแล้วคุณครูจะสอน
ไม่
ทำเองกันหมดเลยใช่ไหมคะ อ้าวแล้ว ใครทำให้คะต้นปาล์ม
ทำเอง
ทำเอง เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหากระทงอีก หากระทงอีก อ้าว มานี้หน่อยค่ะ ไหนดูกระทงหน่อย
สวย
ชื่อน้องอะไรนะคะ
น้องทอยค่ะ
น้องทอย อ่า ใครสอนหนูทำลูก
อืมพี่สอนพับแล้วก็ให้ทำคนเดียวเองค่ะ
อ๋อ มาทำที่โรงเรียนเองเลยใช่ไหมคะ โอ้โห มีแต่คนบอกว่าของน้องทอยสวย เป็นรูปหัวใจหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม สวยนะของต้นปาล์มล่ะ อันนี้จะไปไหว้ครูหรือเปล่าคะ ทำเองเหรอ สวยมากๆเลย ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เจสซี่กับเพื่อนๆก็ทำกระทงเองนะคะ ไปลอยกันนะคะ อันนี้ทำที่โรงเรียนกันทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยววันนี้แม่จอย เจสซี่แล้วก็เด็กๆนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ